โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Gaming กลับมาอีกครั้งกับเกม World of Tanks Blitz กันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันกับการรีวิวเจ้า ที สามสิบสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับจริงๆมันคือ ที สามสี่ รถพรีเมียมธรรมดานั่นแหละ status เหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เนี่ยจะเป็นลายพรางที่มันแถมเข้ามาเป็นลายพรางอเมริกันนั่นเองนะครับก็จะไม่สามารถติดลายพรางอื่นได้นะก็เลยติดชื่อเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกไว้เลยแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดู status ของรถถังคันนี้กันนะครับ คันนี้มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็เกราะตัวถังด้านหน้าหนึ่งร้อยหกครับด้านข้างเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ด้านหลังห้าสิบสามครับเกราะป้อมปืนครับหนามากๆสองร้อยเจ็ดสิบเก้าในด้านหน้านะครับด้านข้างหนึ่งร้อยหกสิบด้านหลังสองร้อยสามนะครับ มีระยะการมองคันนี้ที่ สองร้อยหกสิบแปดจุดหก เมตรนะครับมีค่าพังขนาดอยู่นี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดครับกำลังแล่นสิบเจ็ดแล้วก็ทำการยิงเหลือสี่นะครับมีความเสียหายเฉลี่ยต่อนาที หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม damage ครับมีระยะเวลาบรรจุต่อนัดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ วินาทีนะครับแล้วก็อัตราการเจาะเกราะเฉลี่ยครับลูก เอ พี ครับสองร้อยสี่สิบแปดครับลูก เอ พี ซี อาร์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ เอช อี อยู่ที่หกสิบครับ damage เฉลี่ยนะครับลูก เอ พี อยู่ที่สี่ร้อยครับ เอ พี ซี อาร์ สามร้อยสี่สิบ เอช อี อยู่ที่ห้าร้อยสิบห้านะครับคืนนี้มีระยะเวลาการเล็งอยู่ที่ ห้าจุดสี่ วินาทีอัตราการกระจายการศูนย์ร้อยเมตรอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็มีมุมเงยครับสิบห้าองศามุมกดลบสิบนั่นเองมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถอยหลังอยู่ที่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดหก แรงม้าต่อตันนะครับมีอัตราการหมุนป้อมปืนนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด องศาต่อวินาทีอัตราการหมุนตัวถังครับ สามสิบสามจุดศูนย์สอง องศาต่อวินาทีมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง แรงม้านั่นเองนะครับคันนี้ยุทธปัจจัยผมจะใส่เป็นเซตนี้เซตเดิมนะครับยุทธภัณฑ์ก็อาหารสองอย่างถังน้ำมันแดงหนึ่งอย่างนะครับกระสุนพกลูก เอ พี ไปสิบแปดนัดครับ เอ พี ซี อาร์ สิบสอง นัดครับ เอช อี สี่ นัดครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับจะใส่เป็นเครื่องป้อนกระสุนตัว ช่วยเล็งสองตัวนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่ม เอช พี นะครับ ไม่จะไม่ได้เพิ่มเกราะนะเพราะว่าเกราะป้อมปืนมันหนาอยู่แล้วนะครับก็เพิ่ม เอช อี ไปเลยแล้วกันซ่อมเร็วนะครับกับเร่งกำลังเครื่องยนต์กล้องอะไรก็แต่งตามนี้นะครับวันนี้มี replay มาให้ดูกันทั้งหมดสองเกมบอกเลยว่าโอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไปพร้อมกันเลยนะพร้อมเราไปดูกันเลยไป
เข้ามาอยู่กันในเกมแรกนะครับ อยู่กันในด่านรางรถไฟมรณะนะครับ ตอนนี้อยู่กันในห้อง tier เก้านะครับ กับโหมดชิงความเป็นใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็มี tier เก้ากันฝั่งละสองคันนะครับ ฝั่งเขานี่จะเป็นรถถังพิฆาตกันสองคันเลยนะครับ ฝั่งเราจะเป็น Heavy Tank หนึ่งคันนะครับ แล้วก็รถถังพิฆาตหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้มี Heavy Tank กันฝั่งละสี่คันครับ ฝั่งเราสี่ฝั่งเขาสี่นะครับ ฝั่งรถถังพิฆาตของเขาจะมีสามคันครับ ฝั่งเราสอง แล้วก็เพิ่มเติมจะเป็นรถถังกลางนะครับหนึ่งคันนั่นเอง นะตอนนี้มาถึงก็หาเนินเล่นก่อนเลยนะครับ ด่านนี้นี่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับรถเรามากๆนะ เพราะว่ารถเราหัวแข็ง แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเนินต่ำๆให้เราโผล่ไปยิงได้อยู่นะครับ เจอครับหนึ่งคันนะยิงไปข้างๆครับสามร้อยแปดสิบแปด damage spot เจอ T สามสิบสองด้วยอีกหนึ่งคันนะเหมือนจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่า นิ่งๆแบบนี้นิ่งๆแบบนี้โอ้ เอ เอฟ เค จริงด้วยครับยิงเข้าไปที่เพจหน้าครับสี่ร้อยห้าสิบสี่แล้วบล็อกมาได้สี่ร้อย damage น่าจะจากทอทอยส์นะ เขาน่าจะซุ่มอยู่นะครับรถถังพิฆาตเขายิงมานั่นเอง ฝั่งซ้าย spot เจอยาไทเกอร์ T สามสิบสองตรงนี้สามร้อยสี่สิบแปดกดไปบล็อกไว้สี่ร้อย damage แล้วก็สามร้อยสิบ damage บล็อกเข้าไปอีกแล้วปืนเหลืองนะตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ปืนพังอยู่ด้วยนะแต่ว่ายังยิง T สามสิบสองโดนนะแม่นจริงๆนะโผล่ค่อยๆแง้มไปครับสี่ร้อยสามสิบเก้า damage กดไปแล้วเขาสวนมาสองร้อยยี่สิบห้าแต่เราบล็อกได้ตรงนี้ทอทอยส์ดันเข้ามาข้างหน้ากับ ไอ เอส ห้า บอกช่วยด้วย ใช่ป่ะไม่รู้ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ ภาษามีเป็นร้อยภาษาเราเลือกที่จะพูดไปเรื่อยนะ <laughs> แล้วบล็อกมาอีกสองร้อยยี่สิบห้า damage นะจาก T สามสิบสองยิงทอทอยไปแต่ไม่เข้านะครับตรงนี้ ทอทอยก็พยายามดันเข้ามาครับป้อมอีกนัดหนึ่งครับสามร้อยแปดสิบแปดแล้วบล็อกได้อีกสามร้อยสิบแล้วบล็อกอีกสองร้อยเจ็ดสิบแล้วโดนยิงเข้ามา โดนยิงมานัดหนึ่งนะครับแล้วบล็อกไปสองแล้วเมื่อกี้ตอนนี้บล็อกไป สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ damage แล้วเมื่อกี้ยิงแล้วหล่อสวนกลับไปครับสามร้อยเก้าสิบสาม damage ทำความเสียหายไป สองพันสี่ร้อยสิบ damage แล้วตอนนี้เรียบร้อยครับ เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี เอ เก็บลูเวอร์ไปนะครับ อีกนัดหนึ่งครับกำลังจะโหลดเสร็จหัวเน้นๆครับสี่ร้อยสิบเจ็ด damage แล้วถอยลงมาก่อนแล้วตอนนี้ถ้าโผล่สูงไปนะเขาจะกดเพจล่างเราถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอยลงมาก่อนให้มุมกดเขาเห็นแค่ป้อมปืนเราครับเรียบร้อยครับทอถอยดันเข้ามาเพื่อนยิงไปสามร้อยสี่สิบห้า damage แล้วยิงกดไปอีกสี่ร้อยยี่สิบห้า damage กดไอดีเดลิเข้าไปทอถอยยิงเข้ามาสี่ร้อย damage ถ้วนแล้วเขาโหลดเร็วกว่าเราด้วยนะตรงนี้แต่เรากำลังจะโหลดเสร็จแล้วเพื่อนยิงเข้ามาอีกสามร้อยสาม damage เลือดเขาเลยสามร้อยสามเราปิด damage แล้วเรียบร้อยครับหนึ่ง kill กับถอถอยแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนปิดไปอีกหนึ่งคันครับ ข้างหน้ามี ไอ เอส หก นะ แล้วก็เอา T สามสองดันเข้ามาอย่างนี้ตัดตีนนะครับไปครับสี่ร้อยสามสิบ damage แล้วบล็อกได้สองร้อยเจ็ดสิบ เขาเขาจะโหลดเสร็จก่อนเราด้วยนะเพราะปืนเขายังไม่ top นะฮะสองร้อยเจ็ดสิบโดนเข้ามาอีกแต่บล็อกได้อ่ะรอบนี้ปิด damage ไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก damage ไอ เอส หกดันเข้ามาข้างๆครับเพื่อนยิงเข้าไปครับห้าร้อยสามสิบสอง damage แล้วยัดไทเกอร์เก็บ เค พี แซด เจ็ดสิบไปโดนยิงเข้ามาอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ damage ยิงข้างๆยัดไทเกอร์ไปครับสามร้อยเจ็ดสิบกว่า ไอ เอส หก เหลืออยู่เจ็ดสิบหกครับตรงนี้ต้องปิด damage ให้เพื่อนแล้วโหลดลูกทองเลยแล้วโดนยิงเข้ามาอีกสามร้อยห้าสิบเอ็ดจาก ไอ เอส หก สวนครับนี้ต้องเอาคืนแล้วปิด damage ไอ เอส หก ไปครับเจ็ดสิบหก damage ตอนนี้ได้ kill มาสาม kill แล้วกับ damage สี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า damage ตอนนี้เหลือ เอส ยู หนึ่งสามศูนย์ พี เอ็ม รถถังฝุ่นอยู่คันเดียวนะครับที่ยิงเรามาสี่ร้อยกว่าเมื่อกี้ตอนนี้ไม่ชัวร์ครับว่าอยู่ไหนเราก็ไม่ดันนะเพราะว่าสายตาเราไม่ดีนะครับพี่แทงสายตาไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ถ้าดันไปเนี่ยอาจจะเสียเปรียบรถถังพิฆาตนะเพราะว่าค่าพางเราเนี่ยน้อยกว่าเขาแน่นอนนะครับ รอเพื่อน spot ให้ครับเพื่อนอีกสองคัน เลือดเยอะๆทำหน้าที่ spot ให้อยู่ยิง blinding shot ไปตรงนี้ครับแต่ไม่โดนนะ
รอ spot ครับ ตอนนี้ดันไม่ได้ครับ เลือดเราน้อย โดนนัดเดียวตายนะ อ้าวเจอครับ เอส ยู หนึ่งสามศูนย์ พี เอ็ม อยู่ตรงนี้โหลดลูก เอช อี ยิงหัวไปเน้นๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด damage แล้วเรียบร้อยครับ ยึดฐานชนะไปก่อนแน่ เรียบร้อยไปเลยนะครับ จบไปกับเกมแรกนะครับ ทำ damage ไป ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บล็อก damage ไป สองพันหกร้อยแปดสิบ เยอะมากๆเลยนะครับ kill ไปสาม kill แล้วก็ได้เหรียญกำแพงเหล็กมาด้วยนะ เหรียญ M ครับ แล้วก็เหรียญ High Caliber ครับ มีค่าประสบการณ์ดิบๆแถมมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในตานี้ ตานี้ยิงไปทั้งหมด สิบหก นัดครับ เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบห้า กับความเสียหาย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กับ spot ไป สอง แล้วก็ assist ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ โดนยิงมา สิบสาม นัดนะครับ โดนเจาะเกราะเข้ามา เจ็ด นัดนั่นเอง เพราะความเสียหายไป สองพันหกร้อยแปดสิบ damage ครับมาดูในส่วนของการหาเงินกันบ้างนะครับ ตานี้ได้เงินมา เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ รางวัลเหรียญ M เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็เติมกระสุนไป หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ เติมยุทธปัจจัย เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า เติมยุทธภัณฑ์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า เหลือตั้งมาใช้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ อันนี้เป็นบัญชีธรรมดานะ เข้ามาอยู่กันในเกมที่สองนะครับ ตานี้อยู่กันในด่าน Himmeldorf ในห้อง tier แปดกันบ้างนะครับ ตานี้เรามี Heavy Tank กัน สาม คันครับ ฝั่งตรงข้ามมี สี่ คันครับ Medium Tank เรามีสองและฝั่งตรงข้ามหนึ่ง แล้วก็รถถังพิฆาตมีเท่ากันนะครับ ตานี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ ไม่ใช่โหมดยึดฐานนะ ก็คือเราต้องกำจัดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามให้หมดทั้ง เจ็ด คัน หรือเราต้องไปยึดฐานให้ถึงคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเราถึงจะชนะนั่นเองนะครับ มาถึงตอนนี้ผมก็เลือกมาในด้านทางซ้ายนะครับ ในฝั่งตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะมีเนินเล็กๆให้เราเล่นอยู่นะครับ นี่เห็นไหม จะเป็นเนินเศษปูนนะครับ spot เจอครับหนึ่งคันแต่ยิงไม่โดนนะครับ แหมนัดแรกของเราเนี่ยตรงนี้มันจะพอให้เราโผล่หัวไปได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็ตาม หรือว่าในมุมข้างหน้าก็ตาม ผมเลือกจะดันมาข้างหน้าเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเขาจะมาน้อยนะครับ เลยดันมามั่นใจหน่อย เล่นมั่นใจหน่อย กดหัวไปครับ สี่ร้อยสี่สิบหก damage กับ ไอ เอส สอง ครับ แล้วก็หลบมา reload ครับ ข้างหน้ามี Scorpion G แล้วเพื่อนยิงไป สองร้อยห้าสิบ เขาเหมือนเขาเล็งเราอยู่นะ โหลดลูก เอช อี ยัดหัวไปเลยครับ ห้าร้อยสิบห้า damage แล้วเขาสวนกลับมา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด damage แหมเขาเป็นรถถังพิฆาตนะ เขาเจาะเกราะเยอะหน่อย แล้วปืนเขาค่อนข้างแม่นนะ เขายิงหน้าเรามาได้ ไอ เอส สอง ครับ อีกนัดหนึ่งครับ โหลดเสร็จแล้ว สี่ร้อยห้าสิบหก damage กดไป เรียบร้อยครับ เขาเราโดนเพื่อนเขายิงไปนะฮะ เหมือนเขาจะหนีแล้วฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามฝั่งลาย medium tank เขาเนี่ยไปกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไอ สอง ตอนนี้เราโหลดเสร็จเรียบร้อย ยิงเข้าไป โอ้โห เขาบล็อกได้นะ เราเราก็ยิงโดนยิงมาเหมือนกันครับ สามร้อยสี่สิบ แล้วเราก็บล็อกได้เช่นกันแล้วเพื่อนยิงกลับไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบหก ไอสองกำลัง reload แล้ว reload อีกหนึ่งวิเท่านั้น เอาเขายิงแล้วตัดตีนะคะไปปิด damage ไปครับ
เรียบร้อยครับ ตรงนี้ดันกันต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ถอยไปตรงนู้นแล้วไป line medium tank แล้วเราก็ดันได้เลยนะ ถ้าเขาถอยแสดงว่าเขาไม่มีคน support ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถดันลึกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยครับ เพื่อนยิงไป เลือดเหลืออยู่ร้อยสี่นะ โดน spot มาได้ครับ หันซ้ายไปหน่อย ยิงปิด damage ได้ไหมกด phase ล่างไปครับหนึ่งร้อยสี่ damage ปิด damage ไป kill ที่สองมาแล้วตอนนี้สกอร์เราโดนนำอยู่ที่สี่ต่อสามนะครับลูเวอร์เข้ามาตรงนี้ แทงให้เราอยู่ ยิงเข้าไปสองร้อยแปดสิบสามครับแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับตัดตีนนะครับไปสามร้อยหกสิบแปดแล้วเขาสวนลูเวอร์เพื่อนเรามาสามร้อยเจ็ดสิบห้าด้วยกัน เอ็ม สาม ยอดเก็บสกอร์เป็น G ไปตอนนี้สกอร์เหลืออยู่สามต่อสามนะครับ โผล่เข้ามาตัดดินนะครับไปอีกรอบเพราะสี่ร้อยสามได้ไปแล้วเขายิงสวนกลับมาขุดดินนะ ไม่โดนนะ หลบได้นะเลือดเราเหลือหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าครับ ทำ damage ไปสองพันหกร้อยยี่สิบสองแล้วข้างหลังมีคนอ้อมมา แต่เรายังคงหาดักตรงนี้อยู่แล้วข้างหลังเพื่อนน่าจะรับไหวนะเลือดเหลือนิดเดียวเองนะครับ ปิด damage ได้ไหมปิด damage ได้ไหมรูเวอร์ รูเวอร์ปิด damage ไปเรียบร้อยครับอิมมิวหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเอาแล้วเรียบร้อยเขาเขาปิด damage เอ็ม สาม ย้อนเราไปเอาตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสองครับ โอ้โหนี่กดเพจหน้าไปครับสี่ร้อยหกสิบเจ็ด damage เลือดเขาเหลือสามร้อยแปดสิบสามเท่านั้นแล้วเรียบข้างๆกำลังจะวิ่งมานะ เราโดนอ้อมแล้วโดนปิดแล้วคูแล้วไฟไหม้ครับโดนยิงมาหนักมากหกร้อยห้าสิบหกแล้วปิด damage ไปตรงนี้ก่อนสี่ร้อยยี่สิบหก damage กดอะดรีนาลีนเข้าสู้ครับ เหลือเขาเหลือสามร้อยแปดสิบสามเท่านั้นเรามีโอกาสยิงสองนัดครับหนึ่งนัดครับสามร้อยสี่ damage โดนออกมาอีกหกร้อยสี่สิบห้าเลือดเราเหลือสามสิบแปดเลือดก็เหลือเจ็ดสิบเก้าใครยิงได้ก่อนชนะครับ <laughs> ใครโหลดเสร็จก่อนชนะครับกดลูกทองเลยตรงนี้ยิงปิด damage มาเจ็ดสิบหก damage ฉิวเฉียดจริงๆนะ เป็นยังไงกันบ้างครับจบไปแล้วกับเกมที่สองครับทำ damage ไปสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด damage กับเหรียญ M นะครับแล้วก็เหรียญยอดรถถังมาบล็อกไปตอนนี้บล็อกไปหนึ่งนัดเองนะครับสามร้อยสี่สิบ damage kill ไปสี่ kill ครับตอนนี้ได้ค่าประสบการณ์มาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ยิงไปทั้งหมดครับสิบสามนัดเข้าเป้าสิบสองเจาะเกราะสิบเอ็ดกับ damage สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด damage spot ไปสอง assist ไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับโดนยิงมาแปดนัดครับโดนเจาะเกราะเข้ามาเจ็ดนัดเลยนะครับบล็อกไปสามร้อยสี่สิบ damage ครับ มาดูในส่วนกันในเรื่องของการหาเงินกันบ้างนะครับได้เงินมา หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อย เอ่อสองร้อยแปดสิบขออภัยแล้วก็บวกตัวเลขเงินไป สี่พันหนึ่ง เอ้ย สี่หมื่นหนึ่งร้อย เอ้ย สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า นะครับโอ้ยรั่วอะไรครับเนี่ยแล้วก็รางวัลเหรียญ M นะครับอีก แปดหมื่นสี่พัน นะครับเติมยุทธปัจจัยไป แปดพันเก้าร้อยสิบ นะครับแล้วก็เติมยุทธภัณฑ์ไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า เหลือตังค์มาใช้ตอนนี้ สองแสน หกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อันนี้เป็นบัญชีพรีเมียมนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ M แตกกันเป็น สอง เอ็ม เลยนะครับ <laughs> มันมันนะอย่างที่บอกว่าคัดมาเน้นๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอ้ยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ที สามสี่ ผมบอกแล้วว่าเป็นรถที่ดีนะ เป็นรถที่เล่นดีมากๆเลยนะครับ ปืน damage เฉลี่ยดี มุมกดดี หัวแข็งนะครับ ก็จะมีข้อเสียอย่างที่ตรงมันไม่ได้คล่องตัวอะไรมากนะครับ แล้วก็คือถ้ามาทำ sidescrape ไม่ค่อยได้นะ เอียงมากไปก็โดนยิงเข้านะครับ มันก็จุดเด่นมันอยู่ที่หัวแข็งกับมุมกดอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการหาตังค์เนี่ย โอ้โห ไว้ใจได้อยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นรถพรีเมียมอะนะครับ นะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวรถถังอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม